ถึงผ้าไตรจีวรต่างๆนะครับนะทั้งหมดนะครับนะขอเชิญทั้งหมดเลยนะครับไม่มียกเว้นนะครับไม่มียกเว้นนะครับขอให้ท่านได้เดินนำไปเลยนะครับนะครับนะผู้ใหญ่เดือนนะครับนะนะครับนะหมู่บ้านนะครับนะทุ่งตะกอนะครับนะหลังสวนนะครับนะจะมาแห่นะครับมาแห่มารำนำขบวนนะครับนะทางวัดต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะ
พวกเราช่วยให้เหงาผ่อนคลายร่วมกันวาดลวดลาย
ได้รวมบุญงานแบบไทยๆดำรงสืบไว้ใจพวกเรา ดงลงด้วยกันเขาตื่นแต่เช้าจะมารวมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนสุขหา จะมาร่วมแรงร่วมใจ
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีขาย อย่าไปบังคับเอา
ขอขอบคุณท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ดีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีขาย อย่าไปบังคับเอา
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ ขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
แสนสุขใจได้มาร่วมบุญเก็บไว้เป็นทุนบุญหนุนอุ่นใจ แม้นานจะอยู่ไกลไกลให้วันไหวพวกเราช่วยให้เหงาพ้นคลายร่วมกันวาดลวดลาย
ได้รวมบุญงานแบบไทยๆดำรงสืบไว้อิ่มใจพวกเราบุกดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้าจะมารวมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนสุขหา
จะมาร่วมแรงร่วมใจ
ไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีหาย
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ ขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบ
จงโชคดีมีชัย เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีค่า
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ ขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
ช่วยให้เหงาผ่อนคลายร่วมกันวาดลวดลาย
พี่น้องเมีย เขามีบริษัทอยู่13แห่งอ๋อ เป็นข้อช่วยวัดป่าแม่ที่น่ะ
ถ่ายภาพเคลื่อนไหว
ประดงเก่า ลอยคอ เขียวเปียวน้อยเอาเรื่องรองมะพร้าวรวงสีทองแดงเอาไว้ชื่อชอบนั่นไทยนั่นเทนั่นไทยยกยอเสียงของใบสีทองฝั่งเพชรตะลุง
ครับนี่ก็คณะนางรำนะจากวังตะกอหลังสวน นะครับนะต้องขอขอบคุณไปยังผู้ใหญ่เดือดครับนะที่ รวมถึงคณะนางรำทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะแล้วก็ชาวตำบลตะกอนะครับนะชาว ทั้งเครื่องเสียงแล้วก็ขบวนนางรำที่มาสร้างสีสันนะครับให้กับทางวัดปากน้ำละแมของเรานะครับนะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะครับนะท่านที่จะเดินนะครับนะเดินได้นะครับนะเดินเวียนกันไปนะครับนะสนุกสนานยังไงวันนี้นะครับนะเราก็ตั้งอกตั้งใจที่จะมาทอดกฐินกันแล้วนะครับนะนะครับนะก็ส่งให้ถึงที่สุดแล้วนะครับนะส่งกันให้ถึงนั่นศาลาเลยนะครับนะนะครับนะก็ขอเชิญนะครับนะได้ร่วมกัน นะครับแล้วเราประกาศนะครับนะเดี๋ยวนะครับนะในหลังจากทอดกฐินอะไรเสร็จแล้วนะครับนะรานกฐินเสร็จแล้ว
เอา
นะเดี๋ยวก็ขอเชิญได้เลยนะครับนะทุกคนทุกท่านประกาศให้ดุให้รอยกันทั้งวัน
อ๋อ
นะครับนะ หัวหางไปคนละทางเลย เดี๋ยวมาไปถึงไวนู่นไปเลย เอาจากกามเพิ่มเก็บกันก่อนนะ หนึ่งสองสามเอา นั่นแหละว่านไปด่าว่านไปด่านั่นแหละเก็บกันนั่น หนึ่งสองสามเอาเฮ้ เอา เก็บด้วยเก็บด้วยอย่าเดินข้ามนะครับน้ำกำพลึกนะครับเอาไปทำฝันถุงเอาขอบคุณครับคุณพี่จ๋า นะครับนะ
ได้ร่วมบุญงานแบบไทยๆดำรงสืบไว้ใจพวกเรา ดำรงด้วยกันเขา จะเช้าจะมา
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ยนี่เอาเก็บนะนะอาจารย์ก็จะได้ว่าเอ๊ะจะเก็บก็ได้ ฝันถุงได้นะครับนะขอเชิญได้เลยร่วมสนุกกันร่วมสนุกกัน โอเคนะครับนะครบ3รอบขึ้นได้เลยนะครับนะเจ้าภาพกฐินไม่ต้องรอบที่4นะพี่สาวนะบอกว่ามันจัดจ้านว่าก็รอบที่4นะไม่ได้นะครับนะ3รอบแค่นั้นนะครับนะไม่ต้องขอนะครับนะเป็นของมงคล